ครับ สวัสดีครับ ผมเน็ต บีเอ Car Service นะครับ ที่ปรึกษาการขายประจำร้านหจก บีเอ Car Service พะเยานะครับผมเต็นท์รถมือ 2 สภาพเกรดพรีเมียมนะครับผม ร้านนี้เรารับประกันสูงสุดถึง 10 ปีนะครับผม นะวันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับ เป็นรถ Mazda bt-50 Pro ปี 2013 นะครับผม รถคันที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะสีขาวนะครับผมก็คันนี้นะครับ รถของเราคัดสรรมาแล้วนะครับผมไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมรายละเอียดรอบคันกันเลยนะครับผม ครับผมก็นี่ก็เป็นตัว Mazda bt-50 Pro นะครับปี 2013 นะครับ เป็นตัว High Racer นะครับยกสูงนะครับผม ตัวนี้ก็สภาพเดิมๆนะครับ สภาพสีนะฮะก็ไม่มีการย้อมแมวแน่นอนนะครับ อันนี้ถ้าท่านใดที่ซื้อไปแล้วตรวจสอบเจอรถย้อมแมวมาเรารับซื้อคืนนะฮะ ด้านหน้าครับตัวนี้หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับนะรถไม่ผ่านการชนหนักนะครับผม ตรวจสอบเจอรับซื้อคืนทันทีนะฮะ รถสภาพสวยเดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ แม็กนะครับเป็นแม็กขอบ 16 นะครับ ตัวนี้ยางปี 2018 นะครับผมนะ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยางใหม่ให้นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้สีนะสีติดสีเดิมอยู่นะครับผมไม่เคยผ่านการทำสีมานะฮะ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ มีกันชนท้ายติดตั้งมาจากโรงงานให้นะ เดิมๆท้ายเดิมนะครับผม แม็กไลเนอร์นะฮะ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ ทำสีก็มีเป็นบางชิ้นนะครับ ผมเก็บรายละเอียดเป็นบางชิ้นรอยขีดข่วนนะครับตามการใช้งานนะครับ อันนี้เม็ดอาร์คเดิมนะครับตะเข็บเดิมนะฮะ นี่นะครับ โอเค นะครับ ก็ตัวนี้ บันไดข้างมีให้พร้อมนะครับผม นะครับ นะตัวนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ผมภายในเป็นเบาะหนัง นะครับเบาะหนังนี่คือ ทำมาใหม่นะฮะ เนี่ยครับ นี่นะครับ ผมก็เดิมๆนะฮะไม่มี เบาะฉีกขาดนะครับ ผมภายในสีสวยแบบนี้เลยนะครับ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ผม มีให้1ดอกนะฮะ เลขไมล์160,000นะครับผม นี่นะครับ ภายในประมาณนี้เลยนะฮะ เดิมๆเม็ดอาร์คเดิมนะครับ นี้รอยปั๊มอาร์คจากโรงงานนะครับผม นี่ฮะ ประตูไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ผมเดิมๆหัวน็อตเดิมนะครับ แผ่นเพจครบนะครับผม ประตูด้านฝั่งขวานะครับ ผมนี่ก็เดิมนะครับ ตะเข็บเดิมนะครับ ผมจากโรงงานนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องนะครับผม ครับนี่นะฮะ ตัวนี้เครื่องเดิมนะครับผมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับไม่มีการซ่อมเครื่องมาก่อนแน่นอนนะครับตัวนี้ ถ้าซื้อไปแล้วนะครับทางร้าน BA Car Service ก็รับซื้อคืนด้วยนะครับกรณีรถผ่านการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องมานะครับผมหรือว่า มีการ ซ่อมเครื่องมาก่อนนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มีแน่นอนนะครับเรารับประกันหลังการขายการันตีเลยไม่มีประวัติแน่นอนนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ของเราเรารับประกันให้อีก3ปีนะฮะ รับประกันเครื่องยนต์ให้อีก3ปีเกียร์อีก3ปีนะฮะ นี่นะครับความเดิมนะครับผมหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะเนี่ยไม่มีรอยถอดเลยนะครับ นี่นะครับแก้มข้างหัวน็อตเดิมนะครับ นี่นะฮะคันหน้าเดิมนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็เดิมนะครับผม นี่นะฮะ หัวน็อตฝาโปร่งหน้าไม่มีขยับนะครับ แบตเตอรี่ก้อนใหม่นะฮะ โอเค แผ่นสติ๊กเกอร์นะครับผมนี่ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานหมดเลยนะครับผมคือไม่มีการเปลี่ยนฝาโปร่งหน้ามานะครับผมนี่โลโก้ Mazda ยังอยู่ครบนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ เดิมๆนะครับ ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจนะครับผม Mazda BT 50 Pro คันนี้นะครับผมเราเปิดราคามาอยู่ที่ 375,000 บาทนะครับผม แต่ว่าถ้าท่านใดที่สนใจนะครับเราก็ลดราคาให้ได้นะครับผม นะฮะสนใจ ติดต่อสอบถามเลยนะฮะที่เบอร์ 062 526 0714 นะครับผม 062 526 0714 ผมเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับผม เน็ต BA Car Service ยินดีให้คำปรึกษานะครับคันนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะครับ ท่านใดที่จองโปรมานะครับผมได้ส่วนลดอีก 20,000 บาทนะครับผม นะใครที่จองโปรมานะครับได้ส่วนลดอีก 20,000 บาทนะครับ นะฮะโอเค สนใจรับแลกเทิร์นรถทุกชนิดนะครับรถของเรานะครับ ยินดีรับแลกเทิร์นรถชนิดแล้วก็ให้ราคาพิเศษสูงกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับรถแลกเทิร์นของเรานะครับผม โอเคนะครับรถอยู่จังหวัดพะเยานะครับสนใจมาดูได้นะครับผมหรือว่าจะให้เราขับไปให้ดูถึงที่ได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ